ไหนดูซิข้างหลังเป็นไงบ้าง ยังโอเคกันเอา นอกจากมึงจะนิสัยไม่ดีแล้ว มึงยังปล่อยของอีก โอ้โห ไอเด็กเหี้ย นี่คือร้านที่ผมซื้อต่อแล้วก็ต้องเอามาดูแลสินะ โอ้โห ทำไมมันโทรมขนาดนี้วะเนี่ย ไม่เป็นไร เราเข้าไปดูข้างในก่อนดีกว่า เผื่อข้างในเนี่ยมันจะไม่โทรมเท่าไหร่นะครับ โอเค เราต้องทำอะไรก่อนเนี่ย งัดบ้านเหรอ ใช่ไหม กด E ค้างนะครับ โอเค เอาไม้ออกนะครับผม อันนี้มันใช่แบบ คือผมเนี่ยเข้าร้านแบบถูกต้องใช่ไหม คือกูไม่ได้กำลังงัดบ้านใครใช่ป่ะ <laughs> เราไม่ได้งัดบ้านใครใช่ไหม โอเค ถ้าเรางัดบ้านใครอยู่นี่เรียบร้อยเลยนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นร้านที่เราเนี่ยซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ โอเค มันเปิดไงวะ มันเปิด อ๋อ กด E นะครับ เอาไม้ออกก่อนนะครับ โอ้โห ข้างในแม่งก็ไม่ต่างจากข้างนอกเลยนะเนี่ย <laughs> เก็บขยะก่อนนะครับ เก็บขยะก่อนแล้วก็ เอาทิ้งใส่ถังใช่ไหมแบบนี้นะครับผม โอเคก็ลืมบอกไปเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Monster Care Simulator นะครับผมก็น่าจะเป็นเกมที่เราเนี่ยรับบทเป็นคนดูแลทำความสะอาดเจ้ามอนสเตอร์ต่างๆนะครับ เหมือนแบบว่าร้านรับดูแลสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนั้นนะครับผมทำความสะอาดแบบว่าขัดขนอาบน้ำให้อะไรแบบนั้นนะครับผมแต่ว่าอันนี้มันกวาดยังไงวะ อ๋ออันนี้นะครับผม ยังไม่ค่อยเป็นนะ เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นเกมนี้นะครับ ถ้าผมอ่านตรงไหนผิดพลาดหรือว่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับผมก็ขออภัยไว้ก่อนเลยนะ แล้วก็ถ้าผมไม่รู้ในเรื่องนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเล่นครั้งแรกเลยนะฮะ <laughs> ถ้าคนไหนเนี่ยเคยเล่นเกมนี้ก็สามารถแนะนำได้นะครับ โอเค แล้วก็เปิดตรงนี้นะฮะ แบบนี้นะครับผม โอ้โห นกร้องเยอะเหมือนกันนะแถวเนี้ย แต่ว่า กูไม่เห็นนกสักตัวเลยนะ <laughs> นกมาจากไหนวะ ทำไมมันร้องเยอะจังทุกคนดูดิ มันมีนกสักตัวไหม มันมีหลังร้านด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรเนาะ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ โอเค เราเอาขยะมาทิ้งก่อน ปาบปาบปาบเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นแนะนำระบบร้านค้าใช่ไหม การซื้อของนะครับ แล้วก็การซื้อของเนาะ แล้วก็เป็น อันนี้น่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ต้องลองเล่นดูก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราต้องทำอะไรก่อน quest เนี่ยเขาให้เราซื้ออะไรวะ <laughs> อะไรอ่ะเขาเรียกไงฟองน้ำเหรอ แล้วก็สบู่อะไรพวกนั้นไหม แล้วก็เป็น wash station นะครับ โอเค กดแท็บเพื่อเปิดเมนู โอเค อันไหนเอ่ย ไหนดูซิ อันนี้นะครับ ก็เป็นสบู่1อัน แล้วก็ฟองน้ำ1อันนะครับ แล้วก็เป็นเจ้า wash station ด้วยนะ อันไหนวะ อันนี้ปะอันนี้นะครับผมเป็น wash station เนาะสั่งซื้อมาเลยทั้งหมด250เหรียญนั่นเอง ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่า เล่นตังกูหมดตัวเลยทีเดียว <laughs> แต่ว่าเราเพิ่งเริ่มกิจการนะเงินมันก็ต้องไม่มีอยู่แล้วสิโอเค อันนี้น่าจะเป็นกล่องwash station หรือเปล่า ใช่ด้วยนะครับเอาวางไว้ ตรงนี้แล้วกันนะแบบนี้เลยนะครับอันนี้น่าจะเป็น เครื่องอาบน้ำสัตว์เลี้ยงหรือเปล่านะครับต้องลองดูเนาะแล้วก็อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นฟองน้ำนะครับอันนี้เป็นฟองน้ำแล้วก็อันนี้เป็นสบู่แน่นอนนะฮะโอเคตอนนี้เราสามารถเปิดร้านได้แล้วนะครับผมเปิดเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Monster Care Center ใช่ไหมMonster Care Center นะครับร้านเราเนี่ยรับดูแลสัตว์เลี้ยงแล้วก็อาบน้ำทำความสะอาดให้ทุกอย่างเลยนะครับเจ๊หมวกกันน็อกเนี่ยสามารถเชิญด้านในร้านได้นะครับถึงแม้ไม่มี monster เนี่ยสามารถนั่งจิบกาแฟในร้านได้นะฮะถึงแม้ร้านเราจะไม่มีกาแฟก็ตาม <laughs> สามารถซื้อกาแฟข้างนอกมากินข้างในได้นะครับ <laughs> เรียกแขกแบบสุดๆอุ๊ยลูกค้ามาแล้ว สวัสดีครับ นำน้องมาทำอะไรครับผมโอ้โหน้องมอนเตอร์น่ารักเชียวโอ้แต่ว่าลูกค้ามีรอยตีนด้วยนะฮะ <laughs> สวัสดีครับอันนี้ทำอะไรเอ่ยเขาบอกให้กดตรงนี้นะทุกคน กด E โอเค ทำอะไรชั่งน้ำหนักเหรอหรือว่าทำอะไรอ๋อไม่ใช่นะครับเป็นการ คิดราคาเนาะ โอเคเอาน้องมาก่อนเขาบอกว่าให้เอาน้องเนี่ยไปใส่เครื่อง wash station นะครับโอเคใส่ไปเลยแล้วก็อ๋อ แล้วเราก็สามารถทำความสะอาดน้องได้เลยนะครับเอาอ๋อต้องเอาสบู่ก่อนโอเคสบู่ก่อนถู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 โอ้น่ารักนะเขาออกแบบตัวละครมาได้น่ารักดีนะครับแต่ว่ามันก็เหมือนโปเกมอนอยู่เหมือนกันนะ <laughs> มันเหมือนโปเกมอนเหมือนกันนะโอเคขัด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  โอเคเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เหมือนจะต้องนำน้องเนี่ยไปไว้หลังสวนหรือเปล่านะโอเคกดอะไรเอาขึ้นวะ โอเคกด E นะครับ คำอ่านอะไรเราไม่อ่านนะครับเราเล่นสดเลยนะฮะโอเคแล้วก็วางแบบนี้เนาะแล้วยังไงต่อ คือน้องก็จะหลับใช่ไหมมันก็เสร็จแล้วใช่ป่ะ <laughs> มันก็เสร็จแล้วใช่ไหมโอเคน่าจะประมาณนี้นะวิธีการเล่นนะครับไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่โอเคเราขัดร้านก่อนนะครับ เพื่อให้ลูกค้าคนต่อไปเนี่ยเข้ามาแบบว่าร้านเราเนี่ยสะอาดมีแบบว่าสุขอนามัยนะครับ โอ้โหแต่ว่าลูกค้าคนอื่นไม่มีสัตว์เลี้ยงกันหน่อยเหรอ <laughs> แล้วร้านเราจะไปรอดได้ไงถ้าไม่มีลูกค้า โอ้ยลูกค้ามาลูกค้ามาสวัสดีอ้าวไม่ใช่อ๋อใช่ใช่ใช่ ลูกค้าน่าจะมารับสัตว์เลี้ยงนะครับโอเคน่าจะตัวนี้หรือเปล่าก็ตัวนี้สิมีตัวเดียวไอ้บ้า มันจะตัวไหนแล้วก็มีอยู่ตัวเดียวเนี่ยโอเคน่าจะหยิบมาแบบนี้ไหมแล้วก็หรือว่าต้องวางก่อนแล้วคุยกับเขาใช่ไหมคุยกับเขาสวัสดีครับ มารับน้องสตรอเบอรี่นะเอ้ยชื่อน้องสตรอเบอรี่ น้องสตรอเบอรี่นะครับผมแต่ว่า รูปร่างเป็นมังคุด <laughs> <laughs> น้องสตรอเบอรี่แต่ว่ารูปร่างเป็นมังคุดนะครับแล้วก็ทำไงต่อถ้าเอามาให้อ๋อกด gift ได้เลยนะครับขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับผมเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะฮะโอ้ได้มาแล้ว191เหรียญนะครับทุกคน ก็คือเราต้องปลดล็อกเลเวลก่อนเนาะเราถึงจะซื้อของต่างๆเพิ่มได้นะครับ อุ๊ยมีรั้วด้วยนะแสดงว่ารั้วต้องเอาไว้ทำอะไรสักอย่างแน่ๆแล้วก็มีการโอ้อัปเกรดร้านได้ด้วยนะครับโอ้ลูกค้ามาลูกค้ามาโอ้สวัสดีครับลูกค้า เชิญฮะเชิญฮะวันนี้มีเอาน้องมา1ตัวนะครับ สวัสดีฮะ ขอชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ โอเค แล้วก็จะคิดราคาให้ลูกค้า ตัวนี้เนี่ยเป็น monster level 8นะครับ ก็อย่าลืมมารับน้องกลับบ้านด้วยนะครับโอเค อาบน้ำก่อนเลยเจ้าหนูนี่อาบน้ำก่อนเลย ขัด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 มันไปเลอะอะไรมาวะน้ำสีเหลืองเนี่ย <laughs> ฉี่ใส่ตัวเองเหรอ <laughs> น้องฉี่ใส่ตัวเองเหรอเหมือนการที่เอาน้องมาวิ่งเล่นเนี่ยจะทำให้น้องสดใสร่าเริงหรือเปล่าแล้วก็ฮิวเลือดด้วยนะครับเป็นอย่างนี้นี่เองโอเคโอ้โหดูดิ ดีดใหญ่เลยนะโอ้โห โอเคผมต้องไปขัดร้านก่อนนะ ลูกค้านี่รองเท้าเลอะทุกคนเลยนะเนี่ย ไม่ล้างรองเท้ามั้งเหรอ อ๋อเราไม่มีนี่นะคือเรายังไม่มีพรมเช็ดเท้าให้ลูกค้านะครับร้านเราเลยเลอะนะ หรือว่ามันไม่มีวะ <laughs> โอเคโอ้โหลูกค้ามาอีกแล้วอ่ะจะอ่านซะหน่อยว่ามีอะไรให้ซื้อบ้างสวัสดีครับ เอาน้องมาทำอะไรฮะ อ๋อขอชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ โอ้โหน้องน่าจะ เลอะเนยมาอีกแล้วนะฮะตัวนี้ <laughs> โอเคประมาณ204เหรียญนะครับโอเคขออาบน้ำก่อนเนาะ โอ้ยพันเดียวกันเลยอะพันกับคนตะกี้เนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่พันกับคนตะกี้ <laughs> พันเดียวกันกับคนตะกี้เลยหมายถึง monster เนี่ย โอเคขัดก่อนนะฮะ เอ้า น้องตัวสีเหลืองอ่ะกูนึกว่าน้องตัวสีฟ้า <laughs> แล้วมันไปเลอะอะไรมาตัวสีฟ้า ไปเลอะอะไรมาวะ สารพิษหรือเปล่าสีฟ้าเนี่ยอุ้ยโอ้โหน้องโกรธมาเลยนะเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ตีกันทำไมอ่ะ ตีกันทำไม ตีกันทำไมอ่ะ ตีนี่เนี่ยตีคืนได้ไหมเนี่ย ทำไมดื้ออย่างเงี้ยโอ้โหน้องนิสัยไม่ดีเลยอะทุกคน กูตีมึงคืนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ดิเอ้ยเดี๋ยวนะทุกคนคือถ้า monster มันตีกันเองอะแล้ว monster มันสามารถตายได้ไหมอันนี้ไม่รู้นะแต่ว่ามีลูกค้ามานะครับโอเคขอรับลูกค้าก่อนนะฮะสวัสดีครับ เอาน้องมาทำอะไรฮะอ๋อทำความสะอาดนะครับผมขอชั่งน้ำหนักก่อนนะครับเดี๋ยวจะคิดราคาให้นะฮะโอ้แม่สาวคนนี้น่าจะเป็นแบบนักแข่งหรือเปล่าดูชุดดิน่าจะเป็นนักแข่งนะแล้วก็มี monster ปูมานะครับ อย่าลืมมารับน้องกลับด้วยนะฮะโอเคทำความสะอาดก่อนเอ๊ะผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆวะ มันตีกันปะทุกคน เหมือนจะตีกันหรือเปล่าผมได้ยินเสียงดังตุ๊บๆอะ <chuckles> หรือหูฝาดก็ไม่รู้นะครับโอเคขอทำความสะอาดก่อนนะขอขัดปูก่อนนะ ตัวนี้น่าจะเป็นน้องปูนะน่าจะเป็นน้องปู แล้วเจ้าของอีก2คนเนี่ยไม่มารับสัตว์เลี้ยงกลับหรอ <chuckles> อันนี้ร้านจะปิดแล้วนะครับร้านจะปิดแล้วนะ น่าจะมารับพรุ่งนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับไม่แน่นะโอเคขัดก่อนขัดก่อน เรียบร้อยนะครับ เสียงอะไรวะตุ๊บๆเนี่ยอ้าวเรียบร้อยทุกคน <laughs> โอ้โห มึงซัดน้องร่วงเลยเหรอโอ้โหนี่น้องเลยน้องแบนดิตนะครับโอ้โหซัดน้องบิลลี่ร่วงเลยนะเอาแล้วผมทำไงทีเนี้ย ผมต้องทำอะไรอะ แล้วผมต้องทำไงอะ <chuckles> ชิบหายแล้วทุกคนผมต้องทำไงอะน้องร่วงไปแล้วอะ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ <laughs> ไปแล้วมันตีกันทำไมอะโอ้โหนิสัยไม่ดีเลยนี่แน่มึงตีน้องทำไมฮะ แบบมึงเวลเยอะแล้วมึงเก่งเหรอฮึ อันนี้เวล7อันเวล8นะเวลเยอะแล้วแม่งเลยกูตีคืนไม่ได้ด้วย <chuckles> กูตีคืนไม่ได้ด้วยแล้วมันตีกันเองทำไมวะสายพันธุ์เดียวกันไม่ใช่เหรอ แล้วถ้าผมเอาตัวนี้ออกไปเนี่ยมันจะตีตัวนี้ไหม ลองดูไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ เอาแล้วผมทำไงอะเดี๋ยวนะ เอาวางดู มันตีกันไหม มันตีกันป่ะ ตีกันไหมไอ้นี่ก็โมโหมานะคือน้องปูก็โมโหมานะครับ อ้าวทีเงี้ยมันไม่ตีกัน Recovering Station อันนี้ไหม น่าจะเป็นเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมลองซื้อมาดูนะว่าคืออะไรนะครับแต่ว่ามันบอกว่า Recovery นะน่าจะเป็นการรีเลือดหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจเนาะต้องลองดูนะครับโอเคของน่าจะมาแล้วนะตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3 ทุ่มแล้วนะครับเราปิดร้านได้แล้วนะแต่ว่าผมต้องเอาเครื่องนี้มาวางก่อน น่าจะเป็นเครื่องรีเลือดหรือเปล่านะไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะผมคิดว่าน่าจะใช่นะโอเค วางไว้ข้างนี้เลยนะครับแบบนี้นะเอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน โอ้ ผมว่าใช่นะน่าจะใช่นะครับ โอเค ลองใส่ดู เราก็เอาน้องมาใส่เครื่องนี้ใช่ไหม นี่ไง แล้วกด ready ใช่ปะ แล้วน้องก็จะฟื้นใช่ไหมคือถ้าไม่ฟื้นนี่ลูกค้าด่ากูตายเลยนะ <laughs> น้องจะฟื้นใช่ไหม น่าจะใช่ไหม ฟื้นแล้วนะครับโอเคคือเครื่องนี้เป็นเครื่องแบบว่ารีเลือดนั่นเองนะครับโอเคเข้าใจถูกแล้วนะฮะนึกว่าเป็นเครื่องอะไรโอเคเราปิดร้านก่อนนะครับแล้วก็กด enter เพื่อข้ามวันต่อไปได้นะ มันตีกันปะเนี่ยผมเสียวมันตีกันมากเลยโอเคเราไปวันถัดไปเลยนะครับผม ก็วันแรกก็ขาดทุนเป็นเรื่องธรรมดาอะเรา next day เลยนะครับแล้วก็เปิดร้านเลยนะครับผม ไหนดูซิข้างหลังเป็นไงบ้าง ยังโอเคกันอ้าว นอกจากมึงจะนิสัยไม่ดีแล้วมึงยังปล่อยของอีกโอ้โห ไอเด็กเหี้ย อันนี้น่าจะเป็นถุงเก็บของเสียนะครับเอาผมสั่งมาก่อน แหม นอกจากจะนิสัยไม่ดีแล้วก็ปล่อยของด้วยนะ โคตรจะแย่เลย โอเคมา โอ้ย เปิดร้านนี่มันยากจังเลยอ่ะเปิดร้านดูแลมอนสเตอร์เนี่ยเอาตีกันอีกแล้ว โอเคเก็บอ๋อใช่ด้วยนะครับเก็บแบบนี้แล้วจะตีกันทำไมอ่ะมานี่เลยไอตัวเจ้าปัญหา มันก็ต้องตีกันจนสลบเลยเหรอ นิสัยไม่ดีจังเลยอ่ะ <laughs> ทำไมนิสัยไม่ดีกันจังเลยอ่ะเอา พูดไม่ทันขาดคำแม่งสลบอีกตัวแล้ว เฮ้ยไอ้ bandit ทำไมมึงห้าวจังเลยวะ ทำไมมึงไม่เป็นมิตรเลยอ่ะเอ้ยอันนี้ลูกค้ามา ลูกค้าน่าจะมารับสัตว์คืนไหมคนนี้เป็นตัวไหนครับ มารับน้องอะไรกลับบ้านนะฮะ น้อง bandit นะครับเอาไปเลย ไอ้น้อง bandit เนี่ยเอาไปเลยตัวปัญหามาโอ้โห มึงตีเขาสลบอีกแล้วมึงกลับบ้านเลยไป เจ้าของมึงมาแล้วมึงกลับไปเลย โอ้โห ลูกโอ้โหลูกค้าไม่พอใจเลย ลูกค้าไม่พอใจผมด้วยผมหรือเปล่าต้องไม่พอใจลูกค้าเนี่ยโอ้โห คุณดูแลสัตว์คุณยังไงฮะทำไมเป็นสัตว์ขี้โมโหขนาดนี้ โอ้โห นี่ถ้าไม่ใช่ลูกค้าเนี่ย ผมคิดตังค์เพิ่มแล้วนะนี่เห็นว่าเป็นลูกค้ารายแรก เลยไม่คิดเพิ่มนะเงินเนี่ยโอเค แล้วก็ผมว่าผมจะซื้อรั้วเลยนะเพราะว่ามันมีปัญหานะครับ ถ้าเราซื้ออันนี้มา2อันแล้วก็อันนี้เป็นประตูใช่ไหมซื้อมาอันหนึ่งก็น่าจะได้นะครับผมสวัสดีครับ เอาน้องปูมาฝากดูแลใช่ไหมครับผม ขอชั่งน้ำหนักก่อนนะฮะ โอเคน้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย เวล5นะครับทั้งหมด191เหรียญอย่าลืมมารับน้องกลับบ้านด้วยนะครับผมโอเคระวังน้องไปก่อนเนาะเพราะว่าผมจะทำรั้วนะครับ โอเคเปิด มันเปิดอย่างนี้ได้เลยเหรอ โอเคแล้วก็ผมวางไว้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยเอ้ยเดี๋ยวมันย้ายได้ใช่ไหม โอเคย้ายได้ย้ายได้ <laughs> นึกว่าย้ายไม่ได้ <laughs> ผมวางไว้ก่อนเพราะว่ามันต้องเอาเอ้ยเดี๋ยวนะผมเอากล่องไปหลังร้านก็ได้ปะวะ โอ้โหชีวิต <laughs> ซื่อบื้อจริงเลยกูเนี่ย <laughs> เอามาไว้หลังร้านก็ได้ปะกล่องเนี่ยปะโถเอ้ยซื่อบื้อชิบหาย โอเคเรากด E ค้างอ๋อแบบนี้โอเครู้เรื่องนะครับเอาไว้ประมาณนี้เนาะ ผมคิดว่าตีกรอบแบบนี้น่าจะได้นะ แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ เอาประตูนะครับมาไว้ตรงนี้ไง แต่ว่ามันห่างเอาไม่เป็นไรค่อยขยับนะครับเอาไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็ขยับอันนี้มาไว้ชิดกันแบบนี้นะครับไหนดูซิ แบบนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขยับนี้ด้วย เราก็จะได้ เขาเรียกว่าไงรั้วกั้นนะครับ เอาไว้แบบกั้น monster ที่แบบว่าดื้อๆนะครับน้องตัวไหนที่ดื้อๆเนี่ยก็จะอยู่ในนี้นะครับส่วน น้องตัวไหนที่ร่าเริงปกติเราก็จะเอาไว้ข้างนอกนะครับจะได้ไม่ตีกันไง หรือว่ามันตีข้ามรั้วได้วะ คือ น้องตีข้ามรั้วได้ไหม <laughs> คือถ้าได้ก็ผมจะทำรั้วทำไมวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าน้องๆเนี่ยสามารถโจมตีข้ามรั้วได้ไหมต้องลองดูก่อนเนาะแต่ผมคิดว่าน่าจะป้องกันได้ไหมต้องลองดูนะครับโอเค โอเคต้องมาทำความสะอาดน้องตัวนี้ก่อนนะครับ ร้านมืดจังเลยอะมันซื้อไฟเพิ่มได้ไหมอะ ต้องดูก่อนนะครับว่าซื้อได้หรือเปล่านะโอเคแล้วก็ถูนะครับถู แบบนี้เลยโอเค ดูร้านก่อนสิว่าสามารถซื้อไฟได้หรือเปล่านะครับไหนดูซิ ไฟน่าจะมีไหม หรือว่าไม่มีวะเดี๋ยวนะหรือว่ามันไม่มีไฟอะทุกคน มันมีไหมอะ อันนี้เป็นโอ้ อันนี้เราสามารถจ้างพนักงานเพิ่มได้นะครับโอ้อันนี้โอเคนะอันนี้โอเคเผื่อเราแบบดูแลคนเดียวไม่ไหวนะครับก็สามารถจ้างพนักงานเพิ่มได้นะแต่ว่าโอ้ต้องเลเวล72 20แล้วก็25เลยนะครับเอาไว้ก่อนนั้นแหละเป็นเรื่องในอนาคตนะฮะ แต่ว่ากูหาไฟไม่เจอสิตอนเนี้ย <laughs> มันมีไฟให้ซื้อเปล่าวะ ไม่น่ามีนะหรือว่าต้องปลดเลเวลก่อนก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าร้านมันมืดไงหรือว่ามันเปิดไฟที่อื่นได้วะ โอ้โห ทุกคนคือไฟมันอยู่นี่ ไฟมันอยู่นี่ มันอยู่ตรงนี้ <laughs> กูเพิ่งเห็น โอ้โหนี่ไง เปิดปุ๊บร้านสว่างเชียวล่ะโอเคโอ้โห โอ้โหตัวนี้แบบปล่อยของเสียอีกแล้ว โอเคเก็บก่อนอะ แล้วก็ทิ้งได้เลยไหม อ๋อถ้าทิ้งมันจะหายไปทั้งถุงเลยนะครับโอเค เราน่าจะต้องทำอะไรเพิ่มอ่ะ เดี๋ยวนะ โอเคตอนนี้ก็น่าจะยังไม่มีอะไรให้ซื้อเพิ่มนะครับแต่ว่าซื้อถุงมาก่อนเพราะว่าถุงเราทิ้งไปเมื่อกี้อ่ะ ซื้อถุงมาก่อนนะครับอ่ะโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาน้องปูเนี่ยไปไว้ในรั้วนะครับจะได้ไม่ตีกันเนาะอ่ะมาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แบบนี้เลย นะครับแล้วก็เอาน้องปูอีกตัวเนี่ย มาใส่รั้วเหมือนกันนะครับ สายพันธุ์เดียวกันน่าจะไม่ตีกันหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเอ้ยมันตีกันดิเพราะว่าไอ้ <laughs> ไอ้น้องแบนดิตกับน้องบิลลี่มันก็ตีกันดีกว่าตะกี้โอเค แต่คู่นี้น่าจะไม่ตีกันนะดูน่าจะ หรือเปล่าโอเค <laughs> ปล่อยของต่อหน้าเลยโอ้โหนึกว่าจะตีกัน ถ้าไม่ตีกันก็ดีแล้วนะครับไม่เป็นไร ทำไมน้องบิลลี่ยังน่าโกรธอยู่เลยอะ ทำไมน้องอารมณ์เสียผมไม่เอ้ยเดี๋ยวนะเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะหันหน้าออกไม่ได้เลยเราจะดูตรงนี้แล้วกันนะ มันตีกันไหม มันตีกันหรอ มันตีกันใช่ไหมตะกี้อ่ะ มันตีกันปะเนี่ย มันตีกันไหม ผมเสี่ยวน้องๆตีกันมากนะครับ มันตีกันปะเนี่ย <laughs> ไม่น่าตีใช่ไหมโอเคนะ คือน้องบิลลี่เนี่ยยังอารมณ์ไม่ดีขึ้นเลยนะแล้วก็ น้องปูก็อารมณ์ไม่ดีขึ้นนะครับผมไม่รู้ว่าต้องซื้ออะไรเพิ่มหรือเปล่านะโอเคเก็บของเสียก่อนเรียบร้อยนะครับก็ part นี้ก็ขอจบไปได้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเรามาต่อกันนะเดี๋ยวผมว่าจะ ขยายพื้นที่ตรงนี้นะครับหมายถึงทำรั้วเพิ่มนะครับ เอาไว้จำแนกสัตว์หลายๆชนิดนะครับเพราะผมก็ไม่รู้ไงว่าน้องๆตัวไหนเนี่ยตีกันบ้างนะครับผมก็วันนี้น่าจะไม่ได้กำไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถือว่าเป็นการเริ่มต้นร้านที่ดีนะก็แปลกใหม่ดีนะครับสำหรับการรับเลี้ยงหรือว่าดูแลมอนสเตอร์นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าใครเข้ามาดูใหม่ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยว part หน้าเรามาทำกันต่อนะครับก็ติดตามไว้เราเจอกันครับผม